คลิปนี้นะคะโมก็มาอยู่ที่สมาคมส่งเสริมกีฬายิงปืนท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ซึ่งจากตัวกทมมาถึงสนามแห่งนี้นะคะ ก็ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งถึง 1 ชั่วโมง 45 นาทีเอง เพราะว่าสนามนี้ก็คืออยู่เลยเขตเมืองกาญเข้ามานะคะ หลักแค่ไม่ถึง 10 โลเท่านั้นเอง ถ้าวัดจากอำเภอบ้านโป่งราชบุรีเนี่ยก็หลัก 10 โลเท่านั้นทุกคนใกล้มากๆเลยนะคะสำหรับพี่ๆที่อยู่บริเวณเนี้ยก็มาใช้บริการกันได้ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็แนะนำเลยสำหรับใครนะคะที่พาครอบครัวมาเที่ยวกาญจนบุรีเนี่ยอยากจะหาจุดแวะพักนะคะ มาทำกิจกรรมครอบครัวกันก่อนเนี่ยก็สามารถพาลูกหลานพี่น้องนะคะ มายิงปืนกันได้ทุกคน ซึ่งราคาในการใช้บริการนะคะสำหรับกิจกรรมครอบครัวแบบนี้เมื่อก่อนอะโมคิดว่าการยิงปืนเนี่ยก็คือค่อนข้างที่มีค่าใช้จ่ายสูง แต่ว่าสำหรับสนามนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่หลักร้อยเท่านั้น รวมค่าครูฝึกแล้วรวมลูกรวมปืนแล้วทุกคน และถ้าใครอยากที่จะยิงมากขึ้นก็สามารถซื้อกระสุนได้นะคะดีมากๆเลยสำหรับสนามแห่งนี้นะคะ ก็จะแบ่งหลักๆเลยก็คือจะมีช่องรณยุทธ์นะคะสำหรับนักกีฬาในละแวกตัวเมืองราชบุรี หรือว่ากาญจนบุรีนะคะ มาใช้ได้ แล้วก็มีช่องปืนสั้น แล้วก็มีช่องปืนยาว 50 เมตรด้วยทุกคน ซึ่งในคลิปนี้นะคะ โมก็จะพาเดินชมสนามแห่งนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนโม Channel Mo ค่ะ คลิปนี้นะคะโมก็จะมาอยู่ที่สมาคมส่งเสริมกีฬายิงปืนท่ามะกานะคะ วันนี้เราจะอยู่กันทั้งวันเลยนะคะ พาเดินชมสนาม แล้วก็วันนี้โมได้ขออนุญาตทางสนามนะคะทำการถ่ายรีวิวปืนด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากดูการรีวิวปืนนะคะ ที่สนามแห่งนี้นะคะก็กดติดตาม Channel Mo นะคะไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดกันด้านหลังโมนะคะ หลังจากที่เดินเข้ามาในสนามเนี่ยบรรยากาศร่มรื่นมากทุกคนมีต้นไม้ใหญ่ซึ่งบรรยากาศแบบนี้หาไม่ได้ในสนามกทมแน่นอนนะคะสำหรับช่องยิงนะคะ ก็จะมีช่องรณยุทธ์คือจริงๆแล้วเนี่ยสนามแห่งนี้นะคะ เปิดบริการมาเป็น 10 ปีแล้ว แต่ว่าเพิ่งมารีโนเวทนะคะ ในช่วงปีที่ผ่านมานั่นเองนะคะ ก็จะมีช่องรณยุทธ์เนี่ยเพิ่มขึ้น 1 ช่อง อันนี้ก็เหมาะสำหรับพี่ๆนักกีฬานะคะ ที่ใครอยากจะมาซุ่มซ้อมกันนะคะ ก็มาซุ่มซ้อมได้ โดยสนามรณยุทธ์เนี่ยก็จะลึก 25 เมตรนะคะ แล้วก็หน้ากว้างเนี่ยก็อยู่ถึง 10 เมตรเลยทุกคน ก็จะมีเพจแล้วก็มีขามาให้นะคะ ตรงนี้เราก็ จัดสนามนะคะ ฝึกซ้อมกันได้เลย เดินเข้ามาอีกนิดนึงนะคะ ทุกคนก็จะเป็นสนามปืนพกสั้นขนาดมาตรฐานนะคะ ก็ลึก 25 เมตร อันนี้ก็จะมีถึง 13 ช่องยิง แล้วก็ที่พิเศษเลยนะคะ คือที่เนี่ยก็คือมีลอกนะคะ ทุกช่องยิงเลย คือให้ความสะดวกมากเลย คือเราสามารถกะระยะได้เลยว่าจะยิงในระยะ 5 เมตร 10 เมตร หรือว่า 25 เมตรนะคะ แล้วก็สามารถนะคะยิงปืนพกสั้นได้ทุกขนาดกระสุนเลยเท่าที่กฎหมายกำหนด โมก็อยากให้ดูช่องยิงของเขากันนะทุกคน คือด้วยความที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะเขาก็สามารถทำช่องยิงเนี่ยได้กว้างนะคะ ถ้าในกรุงเทพเนี่ยก็จะแบ่งได้ถึง2ช่องเลยด้วยซ้ำนะคะ แต่ความกว้างเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเรามาเราวางปืนแผ่ได้เลยนะคะ หรือใครมาแนะนำมาสอนเราเนี่ยก็คือจะได้ไม่รู้สึกอึดอัด แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยตรงที่กั้นตรงนี้นะคะ ก็ในเรื่องของ safety แล้วก็เรื่องของความ private โมว่า ดูดีมาก ไฮไลท์หลักนะคะก็คือตัวรอกเนี้ยคือโมลองกดเล่นดูเดี๋ยวกดให้ทุกคนดูนะคะ คือลื่นมากทุกคนแล้วก็ ไม่ติดขัดเลยคือแบบไหลปื๊ดไปเลยนะคะ แล้วก็ดึงกลับมา ก็เป็นตัวปรับระยะนะคะ ที่เราจะซ้อมยิงในระยะต่างๆ 5 เมตร 15 เมตร หรือว่า 25 เมตร ซึ่งการทำรอกไฟฟ้าแบบนี้นะคะ ในต่างจังหวัดเนี่ยก็ถือว่าปลอดภัยมากๆเลยนะคะ เราก็ไม่ต้องเสี่ยงที่จะต้องไปตั้งเป้าเองนะคะ ตรงนี้ก็ เยี่ยมมาก แล้วก็ไม่เสียเวลาคนอื่นด้วย และนี่นะคะก็โชคดีเลยนะคะ มีพี่ๆนะคะมาฝึกสอนกันพอดีเลยทุกคนตรงนี้นะคะ ก็คือเขาให้ในสนามของที่นี่นะคะ พี่ชายเนี่ยทำการแนะนำนะคะ ซึ่งโมก็มองว่าโอเคเลยนะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ที่เสียเวลาสักประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ มาอยู่ที่สนามนี้นะคะ แล้วก็ได้ทักษะการยิงปืนเบื้องต้นไป ก็เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆเลยทุกคน แล้วเขาก็ดูแลแนะนำเป็นอย่างดีนะคะ ภายใต้กฎความปลอดภัย กลับมาที่ลานพักคอยกันอีกครั้งนะคะ ตรงนี้ก็บรรยากาศดีมากทุกคน คือตอนนี้เที่ยงบ่ายพอดีเลย แล้วคือแบบไม่มีแดดไม่มีแบบ ส่องลงมาเลย คือเย็นสบายนะคะ ก็เมืองกาญเนาะ ใครๆก็รู้ว่าอากาศดีอยู่แล้วนะคะ ก็สำหรับพี่ๆนะคะที่ไม่ได้มายิงปืนนะคะ มารอเนี่ยก็สามารถรอตรงจุดนี้ได้นะคะ คือเสียงปืนเนี่ยก็ไม่ได้ดังมาก เนื่องจากว่าเราเป็นที่เปิดเนาะ outdoor ไปชมสนามถัดไปกันดีกว่าทุกคน สำหรับสนามนี้นะคะ ก็เป็นสนามปืนยาวขนาด 50 เมตรนะคะ ก็ไว้สำหรับยิงปืนยาวลูกกรด ซึ่งทางสนามเนี่ยเขาขอไว้ว่าขอให้ยิงเป็นขนาด .22 LR เท่านั้น เนื่องจากว่าด้านข้างเนี่ยก็คือเป็นที่อยู่อาศัยของคนแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ป้องกันเสียงดังนะคะ ตรงนี้ก็ 50 เมตร ก็เป็นระยะแข่งขันของปืนลูกกรดสามารถมาฝึกซ้อมมือได้สำหรับช่องยิงนะคะ ก็มีถึง 8 ช่องยิง ตรงนี้เขาเดินสายไฟไว้รอและเตรียมที่จะติดรอกนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็อาจจะต้องเข้าไปตั้งเป้าอยู่นะทุกคนก็รอหน่อย ในส่วนของช่องยิงสนามปืนยาวนะคะ ก็กว้างขวางไม่ต่างจากช่องปืนสั้นเลยทุกคนแล้วระยะเนี่ยคือยาวมาก สามารถใช้ปืนที่ติดขาทรายนะคะ มาตั้งยิงได้เลย แล้วก็มีกล้องวงจรปิดโอ้โห คือหลายจุดมากๆนะคะ จากที่โมเดินสนามปืนสั้นหรือว่าทั่วทั้งสนามเนี้ยก็คือมีกล้องวงจรปิดอยู่ตลอดนะคะ ก็เรียกได้ว่าปลอดภัยนะคะ มีทุกๆจุดเลย สำหรับใครนะคะที่อยากที่จะมายิงเป็นประจำที่สนามนี้นะคะ ก็มีราคาสมาชิกนะคะสำหรับสมาชิกสนามนี้เนี่ยก็อยู่ที่ 500 บาทต่อปีเท่านั้นเอง แต่ถ้าใครอยู่ใกล้และรู้ว่าได้มาบ่อยๆ แน่ๆนะคะ ก็แนะนำเป็นสมาชิกตลอดชีพเลย 2,000 บาทเท่านั้น เรียกได้ว่าคุ้มค่าทุกคนคือ 2,000 เนี่ยคือมายิงได้ทุกวันนะคะ ยกเว้นวันจันทร์เขาปิด ก็มายิงทุกวันเลย <laughs> ได้คุ้มเลยนะคะ ปีเดียวก็คุ้มแล้วแบบนี้นะ แล้วก็มีเรื่องของกระสุนนะคะ ที่นี่ก็มีกระสุนจำหน่ายนะคะ ลูกยอดนิยมทั่วไปก็จะมีลูก 9.38 Special นะคะ ลูกซอง ลูก.45 ซึ่งในอนาคตเนี่ยก็จะมีลูกอื่นๆนะคะ เข้ามาจำหน่ายด้วย แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะคะสำหรับต่างจังหวัดเนี่ยในการขอใบอนุญาตซื้อปืนเนี่ยจะค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าบางขนาดกระสุนเนี่ยก็ต้องขอใบรับรองจากสนามนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยถ้าใครเป็นสมาชิกนะคะ ก็สามารถขอใบรับรองจากสนามได้เลยทั้งปืนขนาด.45 อย่างเงี้ยที่ขอค่อนข้างยากนะคะ ก็สามารถขอได้เลย ก็ไหนๆนะคะ เราได้มาสนามนี้แล้วนะคะ ก็ขอยิงนะคะ ทดสอบกันบ้างนะคะ โดยที่ครั้งนี้โมจะใช้บู SS2 Ultra Light นะคะ บรรจุ 5 นัดทุกคนมาดูคะแนนกัน ในระยะ 7 หลานะคะ ถ้าได้นี่อยู่ใน 9 หมดนี่คือสนามต้องเอาป้ายเป้านี้นะคะ ขึ้นหิ้งด้วยนะ <laughs> พื้นเคลียร์นะคะ เพราะว่าสูตรมันกินต่ำหรือเปล่าเนี่ย เพราะมันเกาะกลุ่มกันอยู่นะ เดี๋ยวมาดูกลุ่มกัน นี่นะคะผลงานในระยะ 7 หลา สนามก็โชคดีไปเนาะ ไม่ต้องเอาไปขึ้นหิ้งนะคะ เพราะว่าโมยิงหลุดโซน 9 ออกมา 3 นัดทุกคน เดี๋ยวเรามาดูฝีมือคุณปิงตากล้อง Channel Mo กันบ้าง
โอเคครับ ก็ตาผมนะครับ นี่ถ้ายิงได้50เต็มนะผมว่าจะให้สนามเอาขึ้นกรอบสักหน่อย แต่คุณโมยิงไม่ได้ไปละ
คุณปิงใช้อะไรเนี่ย อันนี้
อันนี้ใช้ก๊อก19นะครับผม เดี๋ยวลองดูแก้มือคุณโมหน่อย เคลียร์นะครับ อันนี้ x นะครับ 10 10 9 9 ได้ 48 ก็เสียใจด้วยนะครับ มาสนามนี้น่าจะไม่เห็นป้ายผมกับคุณโมขึ้นหิ้งไว้นะครับ เพราะว่าไม่ได้ 50 เต็ม
แต่ว่าคุณปิงยิงดีกว่าเพราะว่าลำกล้องยาวกว่าไงเพราะเมื่อกี้ลำกล้องแค่
อ๋อ
3.25 นิ้ว
ก็สูสีกัน
ขิงขิง
ครับ ก็ถือว่าเป็นสนามที่ดีครับ บรรยากาศดี คือถ้ามาพักผ่อนแล้วแวะมาสักชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ย มาแบบ ปรับมูดนิดนึงเนาะ มาเที่ยวมาพักผ่อนก็มายิงเล่น
คือถ้าเรามาเที่ยวการอีกเนี่ยเราก็จะกลับมาสนามนี้อีกแน่นอนนะคะมาพาเพื่อนมายิงมาทดสอบกันเนาะ
ครับ ได้ครับ
ทุกคนเดี๋ยวเรามาแกล้งคุณปิงกันนะ นักกีฬาที่นี่เขาน่าจะเก่งมากเลยดูเพจเขาสิ นี่นะคะเรามา challenge คุณปิงกันนะเพจจิ๋วจิ๋วไปดูกัน คุณปิงคะ ขอ challenge หน่อยค่ะ
โอ้โห
เพจนี้โมไปตั้งเข้าไปตั้งให้
ทำไมเพจมันเล็กขนาดนั้นนะฮะ อันนี้ระยะประมาณ น่าจะ10 เมตรได้นะฮะ
บรรจุกี่นัดคะ
5 นัดครับ
งั้นห้ามพลาดเลยนะ
โอ้ย
ว้า ย
เฮ้ยเกือบแล้ว
เรานี่ก็เสียวมากว่าเขาจะล้มได้หมดเว้ยเราก็เอาเราขิงเขาไว้สรุปนะคะทำ challenge ไม่สำเร็จนะคุณปิง
ก็ใครอยากมาลองนะครับเพจที่สนามท่ามะกานะครับ
เพจเท่าฝ่ามือ
เพจเท่าเนี้ยเท่าไข่ไก่อะ โอ้โหยิงยากมากแต่สนุกมากครับ
บ๊ายบาย
ไว้เจอกันครับ ครับครับ